วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมต่อสู้กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยเนาะ เราก็จะเริ่มที่อัน เอ้ย เดี๋ยวเราจะ เกิดเข้าเกมกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ นี่ก็ไปเลยนะคะ เอ้า ได้อันนี้มา เราต้องมีสาม เราต้องมีสาม เราต้องมีสามกุญแจนะคะ อ๋อ ตัวเราเขียวนะคะทุกคน น้อยแน่ มาได้ยังไง มาได้อย่างไรด้วย ตื้อคือตื้อกาตื้อกาเตย ย่า โอ้โห แต่แล้ว ตัวพวกมัน ก็จะทำยังไงทำยังไงทำยังไง อะเดี๋ยวดิ อย่ามาดิ มาดิ มาดิ นี่นี่ มานี่มานี่ <laughs> มานี่เลย นั่นไง นั่นไง เยอะ อย่างฮาทุกคนเกมโคตรเกรียนเลยนะคะ อ๋อสีชมพู ขาวชมพู วูฟู โอเค ไม่แฟร์เลยอ่ะ มันไม่แฟร์เลยนะ <laughs> มานี่ มานี่ มานี่ก่อนเลย ทัชชี่ทัช ตลกอะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีกรอบนะคะ มาเล่นกันเลย นี่กดอันนี้ไปเลย กดเลย กดแล้ว มานี่ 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 มานี่ก่อน มานี่ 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 โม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  ฉันจะมาแล้วด้วย โอ้ยฉันเจ็บนะ อ้าว <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้ฟู ชิฉันไม่แคร์ ไปเล่นกันใหม่เลย ตรงนี้แหละ มาหน่อยมาหน่อยโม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 มาเล่นเร็ว ต่อให้นายก่อนนะ ตกเลยตกดูนะ อย่างฮ่า เอา เอา เกมสุดมันฮา โวฟู ชืบ ต้องตึงตึงปอง ต้อง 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 ตู ตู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  กดเลย ฟุตบอลมาฟุตบอลฟุตบอล ฟุตบอลเอาฟุตบอลมา อย่าใส่กันละกัน น้ำมือเพื่อน เดินแต้มไปหลายคน โดนนะโดนนะ <laughs> ชอบสีชมพู ดูท่าตายมาดิชอบสี ท่าตายของไอ้สีชมพู เกมสุดบันฮา ยายายา เช <laughs> ตลก นี่ดีกว่าแมวแมวแมว ตายพร้อมกัน โอเค เล่นตาต่อไป มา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 ดีบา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 โรบาดาบาดาบาดาบาดอกระเด้งกระดอกระเดงกระแดงกระแดงกระดองกระดอกระดา กระเด้งกระดอกระดอกระดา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 กระดีอะ ทุกคน เอาไว้คราวหน้านะ เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ